มา ต้องไว้ดน ปลาหมูครับพี่น้อง อ่า ปลาหมูครับพี่น้องปลาหมู ปลาหมูมาแล้วนะ เดี๋ยวจักจากเลยปลาหมู ปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมูแต่จากๆเลยบ้านนี้ อ่ากล้วยเอาไว้ก่อน อืมปลาหมูยึกๆมาแล้ว เออสุปลาพี่น้อง ปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมูครับพี่น้อง หืม ของหมักเลยปลาหมูพี่น้อง สุปลาพี่น้อง ส่วนหลายปลาหมูครับมื้อนี้ รุ่นต่อครับพี่น้อง จุ่มยกเลยช่วงนี้ ปลาหมูกำลังเข้า เอาแล้ว ปลาหมูกำลังขึ้นครับพี่น้อง โอ้ยปลาหมูครับพี่น้องบาทนี้โอ้ย ปลาหมูครับบาทละกิโลเลย ปลาหมู ปลาหมูทอด บาทละกิโลเลยครับพี่น้องปลาหมู เบิ้งปลาหมูครับพี่น้องโอ้ย ปลาหมูลังๆมากครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องปลาเสด็จมาแล้ว ยึกๆมาแล้วปลาหมู มาแล้ว ปลาหมู ปลาหมูครับพี่น้องโอ้ยปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมู ปลาหมูครับพี่น้อง โอ้ยปลาหมู ปลาหมูครับพี่น้องมีแต่ปลาหมูล้วนๆเลย บ้านนี้เกือบสองโล ปลาหมูครับพี่น้อง เนอะ ปลาหมูครับพี่น้อง โอ้ยปลาหมูไง ปลาหมูมาแล้ว สองกิโลเลย คุณหุ่นติดตาเต็มอยู่บ้านนี้ แม่มาเนี่ย ปลาประเภทนี้ครับพี่น้องนะ มา ลุ้นต่อครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยปลาหยังเนาะ ปลาหยังเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งน้ำกันนะ ขาสะดุ้งตีหยุดเลย ปลาหมูคือเก่าครับพี่น้องปลาหมูคือเก่า ปลาหมูคือเก่า ปลาหมูทอดคือเก่า อู้ปลาหมู ตักสิบ่ไหวแล้วปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมูตักก็สิบ่ไหวแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาตักปลาหมูน้ำกันครับพี่น้อง นี่ ซุ่มได้เอาได้ก็เอา พุ่นน่ะ ติดตาเต็มเลยบาทเนี่ยปลาหมู ปลาหากล้วยเดี๋ยวสวยจังปลดครับพี่น้อง ช่วงนี้ขอเอาอนุญาต เอาส่วนหลายก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตเอาส่วนหลายก่อน หน่อยๆเดี๋ยวจังปลดทีหลัง ช่วงปลาหมูกำลังขึ้นครับพี่น้อง อ้าปลาหมูทอดคือหลายแท้วะ สวยๆว่าเจ๊กนำพอเดียวเลย <laughs> คัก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 มื้อนี้ ยกปลาหมู ถึกใจหลาย ปลาหมูนี่ขายกิโลละร้อยห้าสิบร้อยซาว แล้วก็ กิโลละร้อยห้าสิบเลยพี่น้องปลาหมู มา ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้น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  อือปลาสะทุงก็ถือบาดเนี่ย เออปลาหมูได้แตกจากๆนะพี่น้อง ปลาเนี่ยเต้นเก่ง นะ ปลาหมูนี่นี่พี่น้องนะ ปลาหมูผสมกับปลาขาว เอาไว้ก่อนครับพี่น้อง เอาส่วนหลายไว้ก่อน ส่วนหน่อยๆเดี๋ยวเราก็ว่ากันทีหลัง บ้านละสองโลไปแล้วปลาหมู โอ้ปลาหมูครับพี่น้อง โอ้ ปลาหมู เบิ่งพี่น้องปลาหมูล้วนๆเลย ปลาหมูครับพี่น้องปลาหมู ปลาหมูทอด <laughs> ปลาหมูทอดครับพี่น้องปลาหมูมันก็อยากดึงเข้าเด้แต่สะดุ้งมันโยดครับพี่น้อง สะดุ้งโยด สะดุ้งไปว่าฮอดพี่น้องครับพี่น้อง เอ้ย งานละสองกิโลปลาหมู ปลาหากล้วยอีกบาทนะ เอา เป็นไปบาท <laughs> ถือแต่ป่ามีอาวุธกับพี่น้องวันนี้ เราเจ๊กนักหนาเด้อวันนี้เด้อ มามาปลดปลาหมูใส่กันครับพี่น้อง <laughs> มา หลุนต่อครับพี่น้องบาทหนักๆ บาทปลาหมูเข่าหลายๆสะดุ้งโยดนะ ถ้าปลดทีเดียวเลยครับพี่น้อง มา เอา เอาเอาขึ้นได้บ่สะดุ้ง ขึ้นได้บ่ ปลาหมูมาอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมูครับพี่น้องเอ้ย ปลาหมูบาทละสองกิโล บาทละกิโล ปลาหมูทอดครับพี่น้อง เออ ทั้งตักทั้งถิ่มบาทเนี่ยเอา นี่ปลดปลาหมูกันพี่น้อง มา อุ้ยปลาหมูครับพี่น้อง บ่ได้ปลดแล้วจังสิคันมาลักษณะนี่ ปลาหมูครับพี่น้องว้ายมีแต่แนวเดียว มีแต่แนวเดียวครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมู เบิ่งเด้อตักซาๆให้เบิ่ง เบิ่งปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมูครับพี่น้อง <laughs> ปลาหมูครับพี่น้อง ปลาหมูพี่น้องเออ พี่น้องเห็นปลาปะ อยู่ในป่า เห็นปะ อยู่ในป่าพี่น้องนะ หัวซึบลึบอยู่น่ะ ในป่า นั่นน่ะ นะเอ้ยขึ้นหัวซึบลึบอยู่ ปลาหมูมาลูกปลาหมูมา มานำน้ำเวิร์นเนี่ยพี่น้องปลาหมูก็ได้เอ้ยโดด กลายเป็นปลาขาวสร้อยแล้วบาดเนี่ย ปลาหมูว่าหลายครับพี่น้อง เป็นปลาขาวแล้ววันนี้สวยมาก ปวดเอาปลาหมูกันพี่น้อง โอ้ย ปวดจังได้ปวดถิ่มเลย